สวัสดีครับ หมอชื่อนายแพทย์สุรภัทร อัศวรุณการนะครับก็เป็นกุมารแพทย์โรคติดเชื้ออยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี Chakri Naruebodintr สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ครับ สำหรับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 นะครับคุณหมอก็จะใช้วิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจจากในจมูกนะครับอาจจะมีไม้เล็กๆเนี่ยแหย่เข้าไปในรูจมูกเพื่อเก็บสิ่งส่งตรวจแล้วก็จะส่งสิ่งส่งตรวจเนี้ยไปตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัส โดยทั่วไปกว่าจะออกผลหลังจากเก็บสิ่งส่งตรวจเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณไม่น่าจะเกิน 24-48 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามก็จะขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยนะครับ เพราะว่าบางโรงพยาบาลบางสถานพยาบาลอาจจำเป็นจะต้องขนส่งไปทำที่อื่น แล้วกว่าผลจะกลับมาอาจจะใช้เวลาบวกลบมากน้อยกว่านั้นนิดหน่อยสำหรับในโรงพยาบาลรามาธิบดี Chakri Naruebodintr นะครับหลังจากเก็บสิ่งส่งตรวจแล้วก็ใช้เวลาประมาณไม่น่าจะเกิน 24 ชั่วโมงก็น่าจะได้รับผลนะครับ การรักษาโดยทั่วไปถ้าป่วยเป็นโควิด-19 นะครับก็ถ้าอาการไม่รุนแรงแล้วการรักษาในโรงพยาบาลมักจะอยู่ที่ช่วงประมาณ 10 วันนะครับแต่ว่าถ้าอาการรุนแรงมีปอดอักเสบติดเชื้อร่วมด้วยก็อาจจำเป็นจะต้องรักษานานกว่านั้นนะครับ